Final round งานแข่ง บัดดี้ไฟท์โอเวอร์ไดร์ฟ นะคะ การเจอกันระหว่าง เคออส เกียร์กอดและเลเจนด์เวอร์ ดวงดาวนะคะ ของที่ร้าน VG card shop เป็นกฎพิเศษนะ ผู้เริ่มหลังสามารถเปลี่ยนมือได้แบบ vanguard นะคะ ก็คือจั่วขึ้นมาแล้วสามารถเปลี่ยนมือกี่ใบก็ได้ไว้ใต้กอง จั่วการ์ดและชาร์จ gauge นะคะ
ไม่ได้นะครับ
จั่วสี่
ชาร์จทีละใบ
ผ่านเลยครับ
ชาร์จทีละใบ
รอครับ
ผมเป็นสีฟ้าก็แหละ เพื่อจั่วครับ
ชาร์จ เป็นรอครับ เขาไม่มีความ
ชาร์จจ่อ
เวทเลยอ่ะทำไมเนี่ยทิ้งเนี่ย
เดี๋ยวผมเปลี่ยนมือได้ไหมเนี่ย
ทำไมเนี่ย
อ๋อเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้โทษทีเปลี่ยนก็เอาเกรดกลับก่อน
นี่บอกว่ากันใบครับแล้วก็ถ้า เทิร์นของทุกคนครับถ้ามีสมบัติเวท
เปลี่ยนสอง
โอเคครับ
ถ้ามีสมบัติเวท ถ้าสมบัติเวทจะได้ชาร์จ
ก็จั่วสอง
สับใช่ไหม
จั่วก่อน
จั่วเกตนะ
ไม่ครับมันถ้าจะเปลี่ยนยังไม่ต้องชาร์จเกียร์ ก็จั่วไปเมื่อกี้เลยครับ ยังเพราะไงก็ไม่เห็นอยู่ดี แล้วค่อยสับแล้วก็ค่อยชาร์จ
ชาร์จสอง ตัวหนึ่งครับ
ชาร์จเลย
สมบัติเวท สองใบหรือว่าก่อนได้ตัวหนึ่งแต่อันนี้ไม่มี
เคสเล่นต่อนะครับจั่วชาร์จจั่วแล้ว
คู่แข่งมีสี่ใบหรือว่า
ลงโซเฟียครับผม มาลงทิ้งมือหนึ่งเสิร์ชไว้เซตอะไรก็ได้ครับ
โอ้โห
เอาเลยครับทิ้งมานี้
เฟดเลยครับ
เตะ
อันนี้
เสิร์ฟไปนี้
เอากล่อง ตีเป็นเท่าไหร่ 4,000 ตีลังเกครับได้ครับตีลังเกครับ
ได้ชาร์จสองเกตครับตัวนี้
ก็ผ่านครับ
ลงครับไปเซตแล้วก็ไล่เปิดสาม
แอนดอ
ทิ้งมือที่เหลือเกต
<laughs>
ลงครับเห็นเพื่อนฮิวจั่ว ไล่ครับมีเลเจนด์ก็สองใบจันเกตฮิวหนึ่งจั่วสอง
เชื่อ
บัดดี้คอครับ แอเทออส โอไซ
ตัวสอบ ไม่บ้า
ลงครับ วันนี้เป็นไซส์ศูนย์ มาลงทิ้งมือหนึ่งเสิร์ช มอนดวงดาวครับแต่ว่า รอบนี้ไม่เสิร์ชแล้วกัน ไล่ครับดารายักษ์แข่งผม ทั้งกระดานโดนใบคู่แข่ง
อะไรนะ
คู่แข่งโดนใบทั้งกระดาน โอเค attack phase ครับ skill ขึ้นครับผม มีซ้ายขวาแล้วเซตได้ฮิวจั่ว ตี3ทีครับ3ผ่านครับผม
ไม่เจอครับ ไม่นี่คือโดนยกเลิก skill
ใช่โดย skill ครับผม
เข้ามาก็ใช้ไม่ได้
ใช่ครับ
ทิ้งไปนี้นะ ขอทิ้งไปหนึ่งเพื่อ ส่งมา กดแค่ครั้งเดียวที่เหลือ
คิดหนักแล้ว
จากนั้นขออนุญาตครับได้ครับ ชาร์จสองคิวสองเทคเอลชิเนียร์เห็นไล่เวทชาร์จหนึ่งฮิวหนึ่งยิงหนึ่ง
มีเกตจั่วครับ
เป็นยาหนึ่งเด็กนี้
ครับ
จากนั้นอนุญาตครับ ได้ครับศูนย์กลางคอมาครับศูนย์กลางวัน
เดี๋ยวหน้าเกตไว้ต้องจ่าย
เกตเราเปิดห้า
ไม่โดนใบ
ครับผม แค่เกียร์พอร์ตคนเดียว
ห้าใบดิ อ่ะหยิบสองใบขึ้นมือครับ ใบพอ
แพ้
เมื่อกี้ผมเปิดดูเมื่อกี้มันเกินนะขอเปิดเมื่อกี้เกิน
กี่ตัวครับ
มาทีละ
ครับผม skill ขึ้นอะไรไหม
เห็นวันนี้แล้วคือแบบไม่อยาก
ครับ
ไม่คอนะ
ยากครับได้ครับ
skill ขึ้นครับผมฮิวจั่ว
เปิดสอง
ทั้งกระดานบวก defense 10,000ก็เลยครับ
7ครับ
ยากครับ
มือแบบ
ได้ครับในการเกต
ซ้ายขวาการทำลายเอาเลยครับ
1ครับ
สองฟาร์มเลยพี่
ได้ไม่ได้ดีกว่าเก็บไว้ก่อน
2 double 3ครับ
มาครับการเวลา
เริ่มก่อนครับ
เปิดสามครับ
ผ่านแล้ว
ไปขึ้นมือ
กอซัวครับ
เอกการหนึ่งใบขึ้นมือ
เฮ้ยไปไวอ่ะ
จากนั้น อะไรดี
ได้เป็นจั่วครับ
มีการ์ดกันด้วยเลย
ชาจั่ว
ก็ไล่มาครับเราก็อันนี้
พัสเตอร์มิตรภาพผม จั่ว3ทิ้ง2
ผ่านครับ ตีอ่ะไม่ตีสองนี้ก็ได้ ถ้าวันไหนมีดาวก็มีตัดเวนะวันนั้นผมเล่นเกม
ใส่ item ครับ ห้ามคอเทค เปิด4ครับ
นี่คือ
เปลี่ยน2
เนี่ยไล่จากส่งเอลชีเนี้ยเหรอไล่จากโซ่ได้ครับเป็นคนต้องเรียนเทคชาร์จสองในโซ่ครับ ดังนั้นครับเทคเอลชีเนียเห็นไล่ไม่ลงไปครับชาร์จหนึ่งฮิวหนึ่ง
โอ้ย
จบจัดเลยไม่ได้เล่นเลย
โอ้ใบนี้ทำให้เราเริ่ม
เดคอยเยอร์ครับ
ได้โคตร
attack phase ครับ skill ขึ้นนะฮิวจั่ว
อนุญาตครับไล่เคาน์เตอร์ครับเด็กจั่วหนึ่ง
2วันนี้ triple
ตอนนี้ตู้ใบบนหลังของการทำลาย
ตีกลางครับ skill ลากคู่
การทำลายจากเทคนะ จากเทคแล้วก็การใบด้วย
เพเทส5
และอนุญาตครับเคาน์เตอร์ครับไล่เอ็กมาไวรัสเธอนี้ห้ามคอมเตอร์จากเทค
เป็น5ลากคู่ไม่มีเป้าให้ดูด
เอาเลยพี่มา
2 คลิป
ผมขอเริ่มก่อน
ได้ครับได้
ได้ครับแย่คารุ
ได้ออกบอร์ด
กลัวมากเลยผมโดนตีไปเดียวตาย
ติดไหม
เปิด เรามี5ใบได้ชาร์จ5 เกต คนเดินเธอแรกก็รู้เลย
ก็เป็นโอเคครับ
ผมจะตียังไง พวกคุณไม่มาเหรอ พวกคุณไม่มา คุณดูเรื่องของเธอแรกดิที่เธอ กาตีตาคากา
จบเร็วจัดเลย
ใครมันไม่ได้กับของแท้
เด็กมันชนะทางด้วยแหละ
ที่จริงแบบเล่นกับของแท้ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
ใช่เหรอ ไม่ไหน
อันนี้มุกนะอยากจะด่า
นี่มันมันมีกันใบ
ทิกเกอร์อันนี้ครับ
มันมีแค่เวทไล่กันใบ
อ๋อต้องมีนั่น
ใช่ต้องมีคอมพีเน็ก
เดี๋ยวผมก็ว่าท่านคือ
เข้าไปนอน
ดีเกอร์
ใต้
ล่าครับ
ความสดใส
เทศกาลเทศกาล
เจ
โอ้เทศกาล
ไซส์3กับไซส์0
เอา
เอส
เปลี่ยน6ใบครับ
แล้ว
สี่
อ๋อจะแปลงร่าง
พอครับ ดูเยเกอร์เทมเปสจ่าย2เกตเอาดอก6ใบเข้าโซ่
ได้เลยครับได้เลย
โอลิเมติกครับ
เริ่ม turn จั่วครับ ชาร์จจั่วครับ
ตอนนี้สี่โลกเลยเหรอ
คอครับ
บัดดี้คอน
เจ็บหนึ่งครับ
ครับผม จั่วเลยจั่วเลย
จั่วสองครับ เทคเป็นนี้เมื่อถูกทำลายชาร์จจั่วครับ
ได้ครับ
มีเพลงไหม
เปิดสามครับ
ครับผม
โอเคนั่ง
ชาร์จสอง
ตาย
คิวสองครับ
ชาร์จจั่วครับ
ปล่อย
ต้องการ
โซชั่นทีครับยกเลิกการโจมตีจากนั้นเราก็โซ่หากคุณมี3ใบมากกว่าน่าจะเกินแล้วเกินหนึ่ง
คอครับ
แอตเฟสครับ อันนี้ครับหนึ่งเกต
คอครับ
ขอดูตัวเลข5ใบหน่อยสี่
โลกา
ทำขอเพิ่มไปเฉยไม่มีอะไร
เจ็บหนึ่งครับ
เมื่อเริ่มต้นเงินครับผมกินไม่ได้ชาร์จเลยไปครับมีสองเลือด ไม่เป็นไรนั้นผมมีวิกเตอร์ยูนิตมีวิกเตอร์ยูนิตเกินไปครับผมไม่ไปได้ไป
แอตเฟสครับ
ทำอะไรไปยิง
สาม
นั้นครับเริ่มเงินมา
ผ่านเลยครับ
3ใบมากกว่าหนึ่งการ์ดหนึ่งใบ
อันนี้ส่วนเวท
เริ่มเงินมา
ที่เปิดดูได้นะ
ชาร์จครับแอนด์รอ
เอฟเฟกครับ
ได้ครับ
ครับ
หาซ้าย
ใส่เทม
อันนี้ครับ บอกว่า
ได้
เมื่อมีส่วนเวทเข้าตอนในช่วงแอตเฟสครับที่หนึ่งคือหนึ่ง
เปิดสามครับ
เจ็บหนึ่งครับหามอน
อ๋อเลยเป็น
คอครับ
ก็อีกครั้งหนึ่ง
การที่เข้าหน้าเอว
ครับเอาเลย
ตีเลยครับ
skill ครับเมื่อกองทัพ
เอาขอสับก่อนโอเค
ไม่ได้น่าโกงขนาดนั้น
ได้จั่วครับ skill นะครับได้ชาร์จมือจั่ว
ได้ครับได้
เอาเลยครับ
บอกแล้วจบเร็ว
พัสมิตรภาพครับผม
ขอนำเวทมนต์
ตัวสามทิ้งสอง
ไปโซการ์ด ดูหน่อยว่ามีใบไหนน่าสนใจบ้าง ใบนี้ใบนี้
ใช่
แล้วก็เอา
ผมไม่สบายอ่ะ
ไป
มั่วเรามั่ว
ว่าน่าจะจัง
หนึ่ง เปิดสามอีกหนึ่ง ลงดอก
อันนี้คอครับ
เฮ้ย
เอาเลยครับ
มีกันใบไหมครับมีตัวไหนกันใบไหม
แนะนำ นำโลกไม้สองใบเข้าโซครับจ่ายครับ
มีการยกเลิกยังไม่มีครับ
พอลงมาครับบัดดี้ขอเอลชิเลีย
ตอนนี้ไม่กันอะไรเลยครับ
จากนั้นอนุญาตครับค่ายผสมเอลชิเลียครับแล้วก็ต้องเสีย
น่าสนใจ
ชาร์จสอง
โดนแน่นอนเลย
คิวสองเก็บไว้นี้ไลฟ์เวทไลฟ์ครับ
เวสเซตครับ
เลือกนำนิทายโม่ทำที่หนึ่งใบ
เอาครับ
โอเคครับพอ
ติดเวทไลฟ์ครับเอาว่า
อุ้ย นี่มัน
ลงครับทิ้งมือเสิร์ชมอนดวงดาว
อนุญาตครับไล่เอสครับเอกชาร์จจั่วครับ
อันนั้นใบใช่ไหมครับ
จากนั้นเรียก
ใช่ไปแล้ว
โตสองใบมากกว่าสอง
ไม่เซ็ตกันไหม
นั้นอนุญาตเขาได้ครับในวันจ่ายเกตจั่วสอง จากนั้นครับอนุญาตครับนะ ในวันที่มีครับเกตจั่วสาม
โอเคตัวสอง
คอครับ แอตเฟสครับผมสกิลขึ้นครับได้ฮิวจั่ว
เกตชาร์จสอง
ทั้งกระดานและทิปเปิลแล้วก็พาวเวอร์บวกหมื่น
โอเค โอ้ผมแบบ
จากนั้นอนุญาตครับ ได้ครับตัวบาทเกตครับมีคนใต้ชาร์จสอง
โอ้โห
จากนั้นหาที่ผมครับชาร์จแอน
เอาหลุมเข้าโซ
ตัวนี้ครับมันก็ออกแล้ว
เอาตัวไปสามใบเข้าโซอีก
ไม่มันต้องจ่ายคอร์สก่อนแล้วค่อยลง
มันตัวเดิมมันตัวเดียวกันครับ
อ๋อตัวเดิมโอเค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 
ก็โตหายไปสอง ใบ
ตีกลางครับเปเทสามตีเกกอต
ใบใบใบ
ไม่นะบอสทำไม
ใบใบใบไม่ได้ไม่ใบแค่ใบเฉย
จากนั้นครับอนุญาตครับ
เพื่อนเลือกนะ
ไม่ครับไม่บอสเชาร์จสอง
เจ็ด เตะกับไปกล่อง
คอโซ
ไม่ได้เขาโดนใบ
ดับเบิลครับ
โซแตกครับ
ไม่มีโซกาครับโดนใบ
เอาเป็น
โอเคครับ
เป็นเทสาม
ก็อยู่เข้าโซ
ทิปเปิลครับ เพเทสาม
สองสี่
ตีกลางครับ
แบทเทิลครับผม ครับสองที่เตะเข้าไปก่อน
จากนั้นอนุญาตครับเข้ามาครับตัวเวลาเอาลูกไม้ไปก่อน
ครับ เคาน์เตอร์ครับ ครับหนึ่งเกต แล้วเอาอันนี้กลับขึ้นมือครับ
ลายสี่เกตครับ
เอาหายแต่โดนสองที โอ้ ของนี้ ดับเบิล
ตัดเลยครับ
ฮะ
โอคิวรีบูทครับครั้งที่สี่ยกเลิกแล้วตัดเลย
ไฟนอลแล้วก็ผ่าน
โอเคครับ
ควรที่ว่ายืนหา
เออ
รอครับ
ทาง ได้
ผ่านเลยผ่านเลย
เริ่มเพลินจั่วครับ
ต่อนะ
ไม่จับ
ชาร์จจั่วครับ
เอาอะไรนี่
โอ้
มอน
ไลวันเอาละครับ
พอครับ
ไม่มีการขัดนะ
มอน
ผมไม่มีการเล่นเหมือนกันครับ โซโลมอนครับยังไม่อยู่ครับ
นี้เด็กนี้กันไม่ค่อยดี
เซตครับ
ได้หนึ่งเกตครับ
ผมก็เลย
ตัวสอง
ได้ครับไปนี้ได้
ลงบล็อกเกอร์ครับ
โม่สองโม่ทำให้สองใบ ได้ไป เรื่องหลังมีขายครับโม่ทำให้สองใบใบที่หนึ่ง
เจ็บเลือดหนึ่ง
ใบที่สองไม่เก็บ
อันนี้ครับประเทศ หนึ่งเกตครับขอเลือกดอกตัวหน่อยครับสองใบ
งั้นขออนุญาตครับอากาศได้
จั่วสองครับ
อันนี้
ทิ้งมือหนึ่ง
ได้ครับ
การเขต2,000
นิ้วหนึ่งครับ
ได้ตัวหนึ่ง
เก็บแล้ว 5,000โอเคครับ
ขออนุญาต
เลือดเหลือเท่าไหร่ครับ ต้องหนึ่งนะ
จากนั้นครับขออนุญาตเอา
ขอรีเข้าเป็นหลัก
การ์ดจากซองใบเข้า
ได้ครับ เป็น
ดับเบิลครับตี
แล้วก็เซนต่อ
ไม่ได้
ครับ
อ่ะตี วายาวตีอากาศ อาตีตัวใส่ออกครับ
เข้าสนาม โอเวอร์บัส
โอเค เอาการ์ดดาวดวงสามใบ
มีเจ็บไหมครับ
อ่า
แล้วก็เข้าสนาม
อันนั้นเฟสแล้วครับ
ครับผม skill ขึ้นครับ
นี่ตามกันนะ
ได้ฮิวจั่วทางกระดานบวกเทน defense 10,000
ต่อเลยต่อเลย
อากาศ
เลือกไปไหนเลือกไปไหนถ้าเลือก
ต่อเลย
ไหนเดิม
ไม่ช้า ก็เอา
เตียบ
ยังไงพี่เด็ก
เอ็นสาม
แอคเท
ดับเบิลครับ เคาน์เตอร์ครับระหว่างอันเฟส
จั่วจบไปแล้วครับ
ลิงครับ
ตาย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 
สี่ใบลงสวัสดีครับ ท็อปกองครับ ครับท็อปกอง
ตัวนี้ผมจะไม่รับแดมจะไม่เทคอีแดมเลยนะ
ครับสี่ใบเลย โอเค ลงไม่ลงเลยครับลงเลย
ดีเสียก็มี มือเน่ามากเมื่อกี้
ไม่แตกต่างเลยพี่
ใบโดนทิ้งหายไปไหนก็ไม่รู้
คิวทำเสร็จที่ใบครับ
ทำไม
งั้นมีเกียรติเล่นต่อแล้ว
อันนี้มีกี่ใบครับ
ไม่ชอบเห็นเรื่องอะไรเพราะว่ามัน
ใบเติมเกียรติหายไปไหน
ครับแล้วก็มีสองใบแล้วมากกว่าชาร์จสองสี่ใบแล้วมากกว่าจั่วสองครับหนึ่งสอง
ก็ไม่เข้าอีก
หกใบแล้วมากกว่าฮิวสองครับ แล้วมีแปดใบแล้วมากกว่ายิงสองครับ
โอเค
เช็คครับ จัดการไหน กันใบ
เริ่มต้นเลยครับ ผมมีเอฟเฟกเตอร์ยูนิตในโซ่สองใบเอาไว้ต่อไปจากสองใบไป
ส่ง
สุ่มเลย
นี่ก็ได้
แค่ที่ครับ
เขียนขึ้นก่อนเลย
เป็นใบนี้
แอคเสร็จเลยครับ หนึ่งเกตครับขอดูเขาได้สี่ใบนะครับ
เปลี่ยนหกใบ
ตัวหนึ่งเลย
แรงครับ เริ่มเทิร์นมายิงสองไม่เป็นไร
ก่อนเลยเหรอ อันนี้ลงสมัครเลยครับ
ครับ
เช็คอันนี้ครับได้ชาร์จจั่ว
ครับ
ได้เลย
ตีข้าง
เริ่มเดินนะครับจั่วครับ
ข้างเดียวเท่าไหร่ครับ ตีข้างครับ
อย่างนี้ไม่อยาก
ชาร์จครับจั่วครับ
ครับผม
ลุกได้ดับเบิลครับ
จ่ายสองครับ
ตีครับ
ดีไม่ใช้ได้
อันนี้ตีไม่เข้าครับ
เจ็บหนึ่งครับ
ก็เลย ตีอันนี้ตีไม่เข้า ครับ
ได้แค่นี้เลย
ไฟนอลเฟส ระบาย
ปล่อยข้างไปทำไหมข้างไป
อายุจั่ว
ทำลายหมดเลยครับ
5 ใบ
ตัวยันทีครับ ห้ามขอเพิ่ม
ใส่มอนไปเดียวนะ
ยิงแล้วยิงไว้ตามที่ทำลายไหมครับ
ครับแต่นะเทคครับในนี้ค่า2อยู่2อยู่2ไปค่า2อยู่2หัว2 3ไม่เข้าไม่เป็นไร แล้วยากครับเฟสนำเข้าไป
ผมว่าตรงเอ
เมื่อวาน
ตรงนั้นเขาก็โดนเหมือนกันครับ
ไป
มาครับตีแล้วครับ
ครับผม
สอง ผ่านแล้วครับ
ยากครับได้ครับการใช้ 100ครับเปิด 2ครับ
เขาโดนผมยิงไป 18 ที
8 เกต ถ้าเขาไม่ได้เว้ย
มากเลย
ได้ครับ ค่า2 2 ยากครับ
เมนเฟสครับ
เกตครับไม่
ครับ
ยิงกาด
เจ็บหนึ่งครับคอมอน
ครับแป๊บนึง1 2 3 4 5
โอเคตัวสอง
8 9 10
คอครับ
ใช่โอเค
พี่
สกิลขึ้นได้ชาร์จ2 เกตทำอะไรไหมครับ
ไม่ทำครับ
เซลเวอร์เพเนมี
กิวครับชาร์จฮิวจั่ว เอาเลยครับ
ยากครับจ่ายแล้วตียิง
ใส่ครับ
การ์ดดีกว่าผมรอดูดีกว่า
แท็บคุณคุณ
ดูก่อน
ได้ครับ
เด็กนี้มันโคตรเล่นยากเลย
ตัว3ทิ้ง2
เก็บเป็นไปครับ
เป็นไงเจอแกนกาเลสไปยืนหนัก
ตัวทิ้งชาร์จ2
เด็กนี้ยืนหนักแล้วเจอแกนกาเลส
เอาเลย
คือแต่ผมอะมันตั้งบอร์ดช้ามากแต่ว่าตัวแรกตั้งบอร์ดช้ามากตัวแรกยืนแค่ตัวเดียวแต่
แท็บขุดครับ
หลังๆจะเริ่มปั่นแล้ว
ลงครับกิวจั่ว
คือมันเป็นเด็กที่เล่นช้าถ้าคุณปล่อยให้มันเล่นได้เรื่อยๆมันจะโกงที่หายแต่ถ้าคุณกลัวคุณเฉลยมันก่อนมันจะตายเลย อยาก
อันดับเฟสเลยครับ
มาครับ
ตีกลาง ผ่านเลย
เริ่มเดินจั่วครับ
จริงนะผมเคยนั่งแจกเองให้อยู่เด็กนี้ใส่มอนไม่ถึงเด็กนี้ใส่มอนไม่ถึง20ตัวแต่เด็กนี้
ชาร์จครับ
18ใบ
จั่ว
ต้องใส่กระดาษว่าต้องการเยอะ
หาครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
การเยอะแค่ไหน
ตัดเวทครับไม่ให้
เยอะเขาเร็วมาก หรือไม่ก็ผมใส่กองเจ็ดลงไปแต่
ของแรกก็นี่ต่อ
มา ไม่ยาก
แต่ครับ
เดี๋ยวอันนี้ทอรี่ บังคับทำ
เอาเลนเก
ชาร์จฮิวจั่วครับ
ครับผมได้เลย
ครับ ครับ ไม่ที
ขออนุญาตขอนะ
ตัวสาม ตัวที่สามใช่ไหมครับ
จั่วสี่ครับ
จะเริ่มเลยใช่ไหม ขออนุญาตเริ่มเลยนะ ตัวหนึ่ง
ทิ้งหนึ่ง
ไม่เหรอไม่ครับผม ครับ ให้
หน้า
ให้ละกัน
ได้นะ งั้นขอเริ่มเลยกันนะ มา
ทิ้งครับ
เปลี่ยนเร็วเนาะ
ครับผม
เริ่มต้นเลยครับเหมือนกันครับรอครับ
เจ็บหนึ่ง
ชาร์จครับ
ตัวหนึ่ง ก็ได้ครับชาร์จสอง
งั้นอนุญาตครับจ่าย
จั่วสองครับ
ได้เลย
เพื่อใส่รับการทำลายความตายครับขนาดนี้ อนุญาตครับแพ้หาไม่
พอครับ
เปิดความลูกไลท์
ขอคิดก่อนขอคิดก่อน ให้
เปิดสาม ลงดอก
โอเคจากนั้นครับ
ไล่ต่อ
ได้เลยได้เลย
ให้สองทีก็เลย
สองเปลี่ยนครับ โซ่ คอมาครับ ลาตัวเดี๋ยวชิง มาครับการ
คอครับ
ได้ครับการยาชูรสเปิดสอง
เทคไปเนี่ยครับลงดอกชาร์จจั่ว
ได้เลย
ชาร์จหนึ่งเกตคิวหนึ่งไลท์แข่งหนึ่งไลท์
เจ็บหนึ่ง
เอลซีเยอร์ ทิ้งไว้ทิ้งด้านในจากบนมือเพื่อใช้โอเวอร์คิวเสริมให้ลูกไลท์
คอครับ
ขอเปิดเป็น
เช่นครับ
ขอเปิดเป็นทำให้แสงล็อกอิน
อะไรครับ
เปิดเป็น
เป็นสอง
กันเลสกันทำลายครับ
ไม่
บวกคีบวกหมื่นทั้งสนามจั่วหนึ่ง
ไม่กล้าเปิด
บวกคีย์ด้วยเหรอ
ครับ
ไม่บวกนี่บวกแค่ power กันเลส
อ่า
แล้วก็ เข้าโซน ไม่เป็นเข้าโซน
จากนั้นครับ
ต่อแล้วต่อ ไม้วันครับ
ต่อมาครับผู้ใช้โลกเหมือนนะอิสระเทคไม่นอกบับเบิ้ลครับเปิดสามครับ ไม่ติดมอนเตอร์ลูกไลท์เลย
ตัดเวทใช่ไหมครับ อันนี้ครับได้ชาร์จจั่ว
เลย
และระยะครับเลสนะครับที่มาเลสคิวหนึ่งเอาลูกไลท์
ตอนนี้มีอะไร กี่ใบ สี่ใบ
และอนุญาตครับไป ใช้บัตร
คอครับ จั่วสอง
สี่
ที่แล้วครับ
เรียนเลยครับติวชาร์จ
สามรีเพนครับ
จบ phase ครับ
ก็
เอกอันนี้บอกว่าเมื่อคอมาสามารถหนึ่งใบ
อะไรครับ
จบ attack phase
แล้ว search
ตั้งแต่ wave แรก
monster จวนมายาหรือไม่ หาได้ครับ
กินเองด้วย
จ่ายหนึ่งครับ
ขออนุญาตครับ
ยังไม่ได้จ่าย
ชื่อความพิเศษคนวายครับ
แต่เพนต้าใช้ไปแล้วอ๋อตัวนี้
ขอครับ
ชาร์
อนุญาตครับประกาศ
ชาร์จสอง
แต่ไม่มีคอนี่ไม่มีเกตคอไม่ได้
ขอครอบหน่อยนะครับ
เออว่ะ
จ่ายเลือดฟรีหรือยังไง ห้ามคอช่องตัวเองอ่านดีๆ
ขอช่องนี้เลยครับ
โอเคครับผม
อนุญาตไล่เสร็จแล้วกันนะ
ตอนนี้ final phase อยู่นะ
ทางเซลล์อนุญาตเตะชาร์จสองคิวสองเด้งคิวเด้งบาส
โอเค
เด้งสองพิวหนึ่ง ต้องทำลาย
ไม่ต้องเสร็จ
ลง drop ครับคุณคอช่องทับ
กันอันนี้กันใบ
ไม่ใช่การทำลาย
ผมเริ่มหลับ
ขออันนี้ครับ
จบเลยไหมหรือว่าโอเค
จบเลยครับ
เรียนจบ
เจ็บหนึ่งเลือดตาก็มีไอ้ความ
ครับเกต
ลดตามจำนวน
ตัวหนึ่งขอดูครับได้สี่ใบหนึ่งครับ
ถ้าสมมติไอ้น้ำเลือดที่จ่ายจากการนี้จะลดตามจำนวนความสร้างโลก คุณจ่ายสองเลือดใช่ไหม ก็
อะไรนี่ครับ
จ่ายสองเลือดปะ
อะไรอ่ะ โอเมก้าอันนี้ครับติกาครับติกา แปด ลิซี่ครับ มีเพนไหมครับ ไม่มีครับ อันนี้ดับเบิลครับตีไม่เข้า ผ่านเทิร์นเลยครับ
แล้วเดี๋ยวนี้
end phase ครับ
อะไรครับ
ยิงการ์ดครับผม
มีมันกี่ตัวกี่ทีเนี่ย
ชาร์จจั่ว
เตะได้อยู่นะ
ลงครับ คิวจั่ว แท็บ
รอเล่นโอเค
ขุดครับ ลง
เจ็บหนึ่งครับ ลง
เอาหน้าคุณตั้งคนตอนนี้คุณคอแพ้เดียวมาผมตายตอนนี้แหละ
พอจากมือใช่ไหม
ใช่ครับพอจากมือครับ
อันนี้ครับ
คิวจั่ว
ตายตัวเองเข้าไป
ลงเทเชอร์ลงมาได้ชาร์จตัวครับ ครับ
แล้วใบนี้ได้จวดนะครับ
ได้เลย
ได้จวด
เทคของน้องฟิวร่าครับทิ้งการ์ดหนึ่งใบบนมือครับจากเอฟ ไม่เป็นไรห้ามแตกครับ เทคน้องเทล่าครับอ่านดูน่ารักมาก
อันนี้เทคมันต้องเกิดจากเทคแรกถ้ามันไม่เกิด
มาเลยนะหาเวทอะไรนะเลือกการสนามหนึ่งใบทิ้งการหนึ่งใบแล้วถ้าทิ้งเวท
อืม
แค่เลยครับผม
แล้วเลือกจากนั้นหาเวทมอนเทโซ
บัตเทิลครับ
การที่เลือกนั้นไม่สามารถแปลได้ในเทอมนี้นะ
ผมขอ อันนี้ครับหนึ่งเกต
อันนั้นเฟดเลย
ตัวหนึ่งครับขอดูท็อปเด็ก
ขึ้น skill ครับขอ
ใช่แต่คนแต่ผมไม่จับเลสไงแต่ก็ห้ามรู้กันตัดขา
เก็บดรอป
ขอดูท็อปเด็กสี่ใบหนะครับ
เป็นไงน้องแต่น้องมีเป็นคันเดียวนะถ้าน้องข้ามคนสำคัญน้องมากก็ไป
นี้ครับ
เรื่องไม่ห้ามเราเรียนไว้เรื่องการรู้กันไปว่าแน่
อันนี้ครับ
ครับผม
ชาร์จฮิว
ได้เลย
จั่ว
ตีไม่เข้าเลยผมมาตีทำอะไรไหม
ไม่ต้องเลื่อนเลย
เลสได้ไหมครับเลสได้
ไม่มีอะไร
ไม่ตีทำอะไรไหม
เลสทุกใบเลยครับ
ยากครับก็
เรื่องแป๊บนึงครับ
โอเค
เอามาครับ
เอาเลย
ต้องเสื่อมสลายครับ
ไม่ทำครับ
ผ่านเลยครับ
อ่านะครับ เริ่มต้นจั่ว
หยิบเป็นขออนุญาตครับหยิบเป็นของใบนี้ครับ
ผมขอเอาอันนี้มาวางตรงนี้ครับ
แต่นี่เป็น ช่วยยังครับเลส เอาเวท อันนี้ไม่เอาไปนี้ไม่มีอะไร เอาเป็นอะไรนะ เอาเป็นใบเยอะกันไปคนละสิ่งที่ตรงนะมันได้อยู่หนึ่งอย่างเมื่อกี้ งั้นขออนุญาตนะ
ชาร์จครับ จั่ว
จากนั้นครับขออนุญาตครับหาเวทเสียตัวนี้ครับเทคชาร์จจั่วไม่ใช่ผมโตสองมากกว่าสอง
คอครับ
เทคยูชิเยอร์ได้ไม่ต้องไปครับชาร์จหนึ่ง
ชาร์จ
งั้นก็ไปรอบ
วันนี้ครับได้จั่ว หยิบบอลครับ
โอ้
ชาร์จสองดูสองครับ
เลื่อนเหลือเท่าไหร่ครับ
ไป
เปิดสามครับ
ได้เลยได้เลย
เห็นไหม
คอครับ
บอกเขาได้ของเขาไปไหนไป ไม่ขาดเนาะ
คอ
ถ้าสองครับ ยูสองไปสอง
ขออนุญาต
คอครับ
ไม่นะมือฉัน
แอคเฟสครับ
โอ้เล่นไปเถอะ
สองครับ
เด็กขึ้น
คอครับ
เอาเลย ขึ้น
อะไรครับ
เด็กขึ้นเอาเลย
ชาร์จฮิวจั่ว จั่ว
ตัดเฟสครับ
เตะตัวไหนครับ
ตัดเฟสเจ็บหนึ่งครับ คอ
โอเค
อันนี้ครับหนึ่ง
ย้อนเฟสใช่ไหม
ใช่ครับ ไฟนอลครับใจหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง
มันจะตายก่อน
ครับ
ยามหนึ่งขอเลือก
ครับอนุญาตครับประกาศแล้ว
ทิ้งครับ ได้แทฟเฟตเพิ่มครับ
เอลซีเดียว
สาม
ตายตายตาย
โอเคครับ
อันนี้ครับได้ชาร์จจั่ว
เอ้ามีไรดิ
เราเล่นทีดับไฟก็ไม่ช่วยเวฟเยอะอยู่ดี
ไม่มีการของตัวเลย
จบแล้วจบแล้ว มือโง่อะไรขนาดนี้นะ โอเคครับผมครับ
ก็เป็น
ครับครับ
อย่างนั้นชนะ
เรียกพี่เขาให้หน่อย
แล้วเล่นอย่างนี้มีความสุข
กูเลยกูชนะเว้ยชนะ
เรียกพี่
ใจ
ชนะ
ห้ามโดนโซ่อะไรนะ
มือเนี่ย